ไปสู่ค่ะค่าปีจาจายขาออยู่เวียงเชียงใหม่ในนค่ะซัดรายการวิทยวภาษาใต้เอ้าค่ะใน FM 1 0 4 0พร้องยามบ่ายสองมองถึงสี่มองค่อค้านั่งหอมอยู่เนเชียงใหม่ในค่ะเหตุการณ์ก่อสร้างค้าอมึงนอเข้าค้าก่ออยู่ดังเมึงไต้ปอดห่องลาชิตรงเวียงจอกแม่อึอ่งเมึงต่างวันหนคะ อ๋อค่ะปีน้ามันได้ไหนเ๋อค่ะทั้งสองก้อนี่ยกอเตเลมาอูปูพีน้องฝุดดยในทีวีเอาเขาเกี่ยวกับโรยปอไฮแมนนะปายมากมีตาพีน้องใต้เขาว่าเรืนังไหนครับอ๋ออ๋อค่ะพีน้องหอมค่ะอ๋อค่ะตีเมืองใต้เอาขาในจ่องไรเฮ็ดไทยเฮ็ตนาค่ะเฮ็ดค่ะอ๋อกัมนำในเปิ้ลเฮ็ดอิสังกันกัมนำค่ะเปิ้ลเปิ้ลเปิ้ลเกันำนำก็เดเฮตเขาค่ะเนาะเดปีนอ๋อค่ะเขาค่ะเนาะเฮ็ตนา เฮ็ดโนข้าวเคหรือว่าข้าวกับนั่นค่ะนอป้าทางรองนึงก็โลนเน่าค่ะนี่โถนเน่าโถเลื้งนขค่ะนออ่ะค่ะหมักแตงหมักเต้าแตงจาปูเป็นหมักปักหมักแพงเขาจะนแตงเขาจะน่จังนี้ค่ะอ๋อมีอยู่ค่ะมีอยู่ก็เหมือนกันเมืองไทยในนั้นอค่ะเหมือนกันค่ะแหละพ็เป็นเส้นหนึ่งไหนครับพี่น้องผู้ด้นิในทีวีเขาพูนตามเหมือนในในเฮ้าคาติมาลาดเน้ลองปอห้เมนารวยปุ๋ย ลงปุ๋ย2ตัวในในข้อเนาะซ s เปอร์ซันฮีโร่ซันไคโตซานนะครับปุ๋ยฝาเขียวกับปุ๋ยฝาแหลงปาจเภทหนึ่งในข้อปุ๋ย2ตัวในในล็อกลายมันเป็นสิ่งหนึ่งหรือในคาเดทามปีนางหอมกล่ำครับปีนางหอมอันไรเอากระเจาะตีในเมืองตายอยู่คะ่ะฮะอ๋อไรเอากวระเจาอ๋อไระเจาะตีกระเจาะตีเกี่ยวกับอีสังพองเกี่ยวกับไฮนาค่ะอ๋อเฮ็ดไทนะเฮ็ดนาะอ๋อเฮ็ดไทเฮ็ดนาเอากระเจาะปีไรครับ เอากัดใจเมื่อปีปีป่วนม่านในแก่ค่ะเปี่ยนป่วนม่านเกี่ยวกันในขนมอ๋อค่ะออ๋ค่ะเอากัดใจในลายเข่าสีมกระหือ่ะจำลาดนียอินค่ะลุงอ๋อค่ะเมื่อเข้า่ะไปม้าหู่นซักไปสัดสดาสันทรายในคันหนออ๋อค่ะอ๋อค่ะเข้า่ะก็ลายใจปุ้ยเมื่อเข้านั้นค่ะนาดหนอเมอสตาหรือว่าสุปานั่นค่ะนะเนาะแล้วก็ยาขามงขาเมี่ยงตุ้ยนั่นค่ะเนาะก้ามในถึงมาหู่จักตัง ปีใสๆด้วยค่ะเนาะเออมาหัวจักเขาก็ถามว่าลืงอาหารเสริมปุ๋ยซันฮิโร่ของเฮาวแน่มันเป็นเจิงหือพองนหนคะเนาอก็ว่าเออตั้งไผ่ไว้สัตว์เขาก็แนะนําว่ามันดีนหนคะเนาะเขาค่ะเอาเมื่อผูกเอาเมื่อใส่ด้วยก็มันก็ดีเด็ดเด่ะเมื่อเขาขาไปเจอค่ะเนาอเมื่อเขาขาพองย่ำเขาขาเจอของตั้งเมืองใต้เมืองมันเขาอยู่ค่ะนั่นเนาะอเมลว่าจ่าจูปะยาคามงคาแมงตีวานันก็ มันซิงเงินน้ำนะคะ่ะอ๋อแห้งก้นก็เลยออกไลเซอร์น้ำนะค่ะยอกาตั้งเป็นก็ตินน้ำยอกาตั้งเป็นก็มีมาน้ำเต้ๆคะ่ะม,มันเปลนจะไหนครับพี่น้องพูดโดยในทีวีวเขากำว่าปว่าเขาใส่เหมียวสารที่เป็นสารเคมีมันหลีห้าหนมันตีเฮไทยโห่ไฮแข้งหน้าเขาตีหลีตาหนึ่งปีสองปีสามปีปโป่นสามปีหนเขาเตี๋ยไรใส่เหมียวสารเนี่ยใส่เพิ่มทีติ๊กใส่เพิ่มทีติ๊ก เยา่ากอแทงลองนึงไหนแต่ป้าอยู่หลีโกนปอให้แม่นาค่ะเตี่ยมเข้มแลบค่ะมันตีเปลี่ยนยอก,กาก็เปอทางไหนเปลี่ยนโยอก,กาในปีหอมค่ะกัมบะยาคามแมงนั่นคะนะเท่ากับโค่นใส่ในกับเบอร์ก็ตายหอยก็ตายพวมันเข้ามาในตัวของอันน่นอะ่ะโยอก,กาถันทีนาเรือเปลนอ๋อค่ะก็เบร์เสื้อหนั่งนั้นไหนป้าว่าค่ะใจในคะนะอันตัวในค่ะมันอ่ำใจยาคามงยาคามแมงค่ะ ในในในมันเป็นเป็นพืชนะเป็นใบไม่เป็นกูลองลองอันก,ก้นกลิ่นอะไรค่ะแต่มันมีกลิน่นมันมีไอยอายอ,าอาหนึ่งค่ะที่เพื่อนเอาใส่ในในเป็นตนไม่ค่ะนะเพราะว่าเท่ากับพ่นลงในน้กับฉีดลงในน้ำเท่าไหนเป็นหอยเป็นมงเป็นแมงจักแตนกับเบอร์เขาจะไหนเพราะเขาไล่อกลิน่นไยเมียนนมันติดบินกว่าตีนาต่างตีเป็นหอยนะก็ติดปลายกว่าต่างตีกมัมบาป้า ส่เหลินตึกเหลอนเนี่ยนะอันนี้สําเกียรค่ะมันเตมาอยู่ในไฮเอาเติมาอยู่ในนาามันดิเปลี่ยนเจ้าหนังไนกำไยคะเตลาใรานตสูดเจ้าเขาลอกลายใจมันเนเปลี่ยนจือครับะว่าเขาข่ดใจสองเมียวในในคะนะสูดเจ้าเขาเตี๋ยเลยประหยัดเจ้าหนึ่งหือการใจจ่ายสูดเจ้าเขานี่หนึ่งสารจัาาบใบสุดเจ้าเขาเตรียมได้ใจสองยาคาวงยาคาแมงสูดเจ้าเขาเตรียมได้ใจสาม ฮอร์โมนฮอร์โมน้เ in, กี่ยวกับอันตีเฮดให้เข้าสู่เจ้าเขามันออกน้ำหมักปักหมักแพงหมักแตงหมักเตาสู่เจ้าเขาหนังหือมันเต็มหมักโป้งลงหลายอันนั่นเขาห้องว่าฮอร์โมนตัวนั้นสามตัวในสู่เจ้าเขาเตียมไรใจเพราะว่าสามตัวในสู่เจ้าเขาในใจยาวในสู่เจ้าเขาเตี่ยไรประหยัดเงินแต่สามปูนเนวค่ะนะประหยัดเงินสามปูนยาวปูนอันลีหรือเปิรนเป็นางโตสู่เจ้าเขาเขาออกเมื่อสู่เจ้าเขาอ่ำในใจยาคามงขนาดค่า มงมงยังตายครับเพราะว่ามันเขามาอยู่ในโตวเวลาเมื่อเขากลับพ่นกลับสังในอายเนื้ออาโต้มันตีออกเขือใจม,มันตีเข้าซึมเขามาจอมเหือเขาค่ะมันตีเหตใดสูดเจ้าเขาเปลี่ยนยยกกาค่ะอันทั้งสุดในก็ติเปลี่ยนยยกกายังเปลี่ยนว่าเกลี่ยเสื่อลรผิวหนังเขาจะใน่าออกพอกว่าเขาคาหายใจเขาก็หึงก็ติเปลี่ยนเกี่ยวกับรองตับรองปอดจะในขาออเนี่ยนนี่ไปตะโกนค่ะแทงรองหนึ่งในก็โหให้เตือไ์ใครแข้งหน้าสูดเจ้าเขาในขาออ ลินมันเตะแข็งลินมันเตะอ่ำลีต่อกว่าในก็เพราะว่าเปลี่ยนปีที่สี่ปีที่ห้าในก็สุเจ้าเขาเตะเลไรเพิ่มที่ที่ขะมีว่าจามันหนึ่งเพิ่มน้ำกือลอกร้ายกาใจจ่ายสุเจ้าเขาก็เตะเสียงหนำกันนั่นกลอยกาหมาักเขาหมักน้ำอันสุเจ้าเขาเฮ็ดนั่นนะสำงงดีเกลงติติดก็เปิดจังนั้นตาป้ายมังมีสุเจ้าเขาเตะอ่ำเป็นไรก็เปิดเจังนั้นพีน้าหอมค่ะเมื่ออกัดใจใน,ในไรเขาหลายตังหลายตังค่ะก็ อ๋อค่ะมือเท้าขาไปไล่เจ้าขาหนอมันก็หนึ่งเอกรในมันลายอยู่สิบแปดหลังฮะหนออ๋อเอกรในสิบแปดหลังอ๋อหนึ่งเอกรมันก็ลายสิบแปดหลังฮะหนอค่ะถึงเท้าขาเมื่อเจ้าสันฮีโร่ซันไคลดซันของห้าในหนอพาคิวพาแรงอันนั้นมันก็ลายมาแทงศ้าสามหลังฮะอสิบแปดสาวสามเพิ่มมาหาหลังอ๋อเพิ่มมาหาหลังค่ะอันนั้นพี่น้องพูดตัวในทีวีเอ้าค่ะกูปอกปอกใจเสียงกอง สุปัสตา,า,าสเนี่ยเดี๋ยวสุปตาเอออันน่ะลาสิบแปดหลังมาใจอันไหนประหยัดเงินก็ประหยัดเข้าเพิ่มมาแทงหาหลังก็เบอร์เจ็ดหนังนั้นค่ะลอกลายการใจมาในตีเซียงหนามาในคาิราชนะพี่นั่งหอมค่ะอ๋อค่ะหนึ่งตั้งแต่สู่เจ้าเขาเอาน้ำเข้าหน้าไทยหน้าสังปพค่ะบานกาสังเป็นไนลาในสู่เจ้าเขาปะาขายิมันแคบแหลบเตะเอาเขาเจื้อสู่เจ้าเขานั่นอันติกบา,านการนั่น่ะ เอาใส่ในกระสอบไปเอามาเจอ,อันนั้นให้เป็นผาเขียวเมียวเลียวค่ะนะสาวซีซีต่อนำ้ำสาวหลิดเอากัดเจไวค้ครับเพราะว่ามันหนํำก็เอาเอาบวกลบคูณหารเขากะคือมันป้อนนั่นค่ะนะเพราะว่าเจไว้เขาสุดเจ้าของงอกมามันมีหักมาอีกหนึ่งนเนออค่ะนห้องว่ามันออกงอกอมันออกงอกคะ่ะเออออกงอกมากมีออกงอกนะัะนสูดเจ้าเขาเอากะว,ว่านนี่นะ เอากว่าหานเย่าไหนเพราะต้นกาสุดเจ้าเขาออกมาหมอกคือกสองหักมือสองหักมือ,นนอในขอ๋อ่ะกําไน่นเอาสองอันในะ่ะอ่ำใจสาวซีซีค่ะนะเอาแค่ฮาซีซีค่ะผาเขียวฮาซีซีผ่าแรงฮาซีซีต่อน้ำสาวริดคะ่ะเอากับโพนไว้ปันเอากับฉีดไว้ปันในข้ากาในหน้าสุดเจ้าเขาพอายามฉีดมัดในกอกลางไหนหาม้องกลางไหนค่ะถึงเกามอง,ง,ง,มองหรือซีบม้องเพราะว่าแหลดข้อเนาไหนใบเขา้า ไว้พืชไวน้นาไว้หมากอันสูดเจ้าเขาปลูกนั่นปากมันติดปิดค่ะเพราะว่าเขาจะฉีดขิงหน้าไหนเมือมันติดอาปากมันี้มันติดไร้ดีค่ะเพราะว่าพนเย้าไหนก็ไรนเขาสูดเจ้าเขาออกมาหมอกกัไใมในคืบหนึ่งเนาะหมอกคือหมอกอหนึ่งนี่ก็เอาสองอันเลยค่ะผาเขียวกับผ่าแหลมเย้วไหนหาซีซีต่อน,นํำซาวรีดค่ะเอากับพ่นแทไงไอ้กํหนึ่งเราก็ไปลกเรากำเนินเนะเาะอ๋อค่ะพอเราลก โรเย้าเปินวาติมาซ้อมนะอ๋อค่ะปอสูเจ้าเขาโลกเย้าออกกลับมาได้เขาเกีย่ยไปหนออ๋อค่ะเกลี่ยใบกบในเขามาคืนคืนไ้คืนหน้าสังก็ออกมาซอมอ๋อค่ะพอมาซ้อมเย่าไหนสเจ้าเขาอย่าปีนเน็ดโพนค่ะซอมแหมคือหากมันลงดีไหนอีน,นึงมองไง้าวันเนะกำในเอาซองอันนี้ค่ะฮาซีซีก็ไรคะ่ะซิบซีซีก็ไรค่ะผสมน้ำเอาใส่น้ำแทงซาวดิตฉีดโพนปั้นกำในโอมันใหญ่ขึ้นมาแทงมอกซอก พอหมอกสอ,อก็ไหนก็เอาสิบซีซีก่อนก็ไรค่ะอันนี้ก็สิบซนะีซีขนาดอันนี้ก็สิบซีซีใส่น้ำแทงซาวิตเอาโพ่นไปแทงกำหนึ<อ>่งกำไหนปอโพ่นยาวเขา่าที่ตั้งต้องอันเนาะตีนั่นงออ,ออกเนาะปอเขา่าที่ตั้งต้องอันนะกำในในอันนี้ซาวซีซีอ๋อค่ะอันนี้ก็ซาวซีซีอ๋อค่ะเอากับโพ่นไปแทงกำหนึง่งอ๋อค่ะพอขับโพ่นยาวไหนก็ป้ายเข่าออกเนาะปเข้าออกยเข่าออกให้จื่ยพักกำไหนปอเข่าออกะ พอเขาออกก็มันเตดีขึ war, na, e iga, rip, oh, up, ้นค่ะน้ะเมื่อย่ามนั้นตีเข้าคาว่วามันไลยซิบหนึ่งเอกระไลยซิแปดลังนั่นค่ะนะเพราะว่ามันมีอันลีบอันพังค่ะน้อเพราเขาขามาเจออันไหนตีมันไลนหําขึ้นมากกมันเต็มมีเม็ดรีบอ่ะมีเม็ดพังเต็มมีอีสัมมายากเขานั่นค่ะนาะมันดีขึ้นค่ะอ๋อดีเตๆค่ะเนี่ยปีน้องผู้ตัวนิทีวค่ะเม็ดเข้าสู่เจ้าขอก็อ่ำรีบเม็ดเข้าสู่เจ้าขอมันติดเต่งตึงกล้วยกามีคอหนึ่งค่ะสู่เจ้าขอ เพศเปลี่ยนฟอไฮเมนาจงยามโบนกันสูตรเจ้าเขาจ้ามกว่าอ่านด้วยติกอเขาสูตรเจาา้าค่ะหนึ่งกอมันมีหลายโนค่ะฟอเอาสองอันด้กว่าโพนค่ะนะสองอันเนี่ยเข้าขาเคยอ่านที่ในเมืองไทยค่ะกอเขาหนึ่งกอมีหกสิบสี่โตนค่ะน่เขามันออกน้าในเจนหนึ่งไรครับพี่น้หงหอมอ๋อค่ะออกค่ะม,มาเพราะอารมก็ใจกว่าชื่อมันออกอันใจเมียวจามนมานั่นมาเ็ศให้กอเขามันเล็้ลงเล็้งลงโนเขามันก่อมสูง Oh. พอต้นเขามันสูงเขามันก่อิตอ่ยแขมแหลบพอเขามันแขมแหลบเม็ดเขาเมด็ดฟางมันก็ติดน้ำ๋ oh, <h> อค่ะเขามาใใจตัวนั่นต้นเขาก,าตกาต่ติดสูงเม็ดเขาก็ติดเต่งตึงมันติดแขมแหลบดีกอเข้าสู่เจ้าเขามันก็ติดกอใหญ่เข้า oh, <h> สู่เจ้าเขาก่อติดไร้น้ำ oh, ปีหอมคะ่ะป oh, <h> ีหอมเอมมืดใจยาวกําไหลียามันใจยา บอว่าติหอมซ้ําไขว่าซื้อหนึ่งหือจองเดียวเมื่อปันพี่น้องตายเข้าใจค่ะอ่อค่ะยินดียินโมค่ะใครเฮาใครเหาพี่น้องใต้เฮาเขาไล่ลีขึ้นไล่ไล่เซอค่ะเนาะแม่นอาจายอ๋อติว่าซันไคโดซันาเขียวตังผาแหลงในเอ่อเอามาผสมอกันค่ะเนาะเอามาใส่้อกันแฮกว่ามันก็ิประหยัดเงินเฮาออเงินเฮาก็เมบ่เงนําแงกแงเฮาก็ สิ่มปอไหลออกน้ำค่ะเนาะอันนั้นก็มันก็ดีแต้ๆค่ะแพลลาฟเพอรซิมว่าเพราะว่าใครเจ้าเหมือนหนังเท้าค่ะอะไรเจ้ามามันดีแต้ค่ะนะอ๋อใครเหอใครเฮอร์ปิ่นตังไต่เขาเขากูกกกค่ะเจ้าใครเจ้านาเฮาร์ไรเจ้าเหมือนหนังข้าวเขาเจ้ามาในเฮอรไรลีเหมือนกันกูกกกนั่นขนาดเนาะอ๋อก็ป้อนนั้นในก็ปอใคร ใส่ในคณะโทมาตีเวอร์โทปีนังหอเวอร์ท้องค่ะก้องศูนย์เก้าสองหนึ่งศูนย์หกสามเก้าแปดสองค่ะก็ปีน้องไตเขาโทรมาตองกี้โทรมาตองทีส่งบรรไรอค่ะส่งบรรเลค่ะเมืองป่านโทรมาไลค่ะไลค่ะไลค่ะเกียงใหม่ไลค่ะนี่เอาคำมันใส่ค่ะเอาคำมีเงอ่านว่านั่งหือปัวไฮเมนาวค่ะอนาคาสูตเจ้าเขาอย่าปีลาดน้ำค่ะนั่งหือสูตเจ้าเขาเตียนไลเป็นสเท ปอเล่งก้อนหนึ่งปาน,นาเฮาขาออนกันมาใสปุ๋ยซูเปอร์ซันฮิโร่ซันไคตัวซานของบริษัทสตาชันซายว่าเจังไหนเขาออกปอไข่กินไข่อปอไข่ใจโทรศัพท์เข้ามาไล่ค่ะตีเวอร์โทรอันค่ะไรล่าในสุดเจ้าในขั้นเนาะปอเปลี่ยนเจังไหนปีนอ้องผูตดวนีทีวีเขาเขาคา่ะปอว่าสุดเจ้าเขายังใสเมียวสากว่าไหนอนากาสุดเจ้าเขาอำลาเกาะเตเป็นโกนตี มียกกากาะหนึ่งค่ะยกกะมันตีอยู่ไรที่ไรในเวลาเมื่อสูตรเจ้าเขาฉีดยาคามงยาคามแมงนั่นค่ะอายมันมันตีผิวจอมแลดลผิวจอมลมมันตีเข้ามาในผิวหนังเขาค่ะมันตีเฮทัยเข้าค่ะเป็นแคนเซอร์ในผิวหนังแทงลองหนึ่งเป็นตีตับแทงรองหนึ่งเป็นตีปอดก่อเปอิ้อเจ้าหนังนั้นเข้าค่ะอ่ำตันลาเปลี่ยนปอนเร่งอ่ำตันไายเป,ปลี่ยนปนอนสะเท เพอันตล่ลมันเตนเกิดขึ้นมาเฮาคาเตไลลู่ลซุ่มกว่าก็อเปิดเสื้อหนังนัง้นนั่งหือเฮาคาซัมโปตีไลเป็นปอเล่งสเทกว่าปานานะสู่เจ้าเฮาคาอ้อนกันมาใส้ปุยซูเปอร์ซันฮิโร่ซันไคโตซานของบริษัทสตาร์ชานโทรศัพท์กับก่เข้ามาเฮาคาตีขึ้นวั์โทรไว้ปันสู่เจ้าเ่าตีป่าใจใน โทรมาส,สั่งเขาค่ะเฮาคายินดีเขาออกกูก็คิงโก้นหนุ่มยใจาย,ยิงปอบานแม,ม่มึงมึงตายเอาเขากูจอกกูแจงกูไฮกูตีกูนะนั่งหื้เฮาหาป้อตีไรเป็นเจ้าของเป็นก้นมากมีกว่าปนาคาปีจะจ้ายในยกอใครให้สุ่เจ้าเขาเปนนลี่ยนก้นตีลำลองก้อนหนึ่งเปลี่ยนก้นตีมากมีมีเงินก้อนหนึ่งเปลี่ยนก้นตีสอนลูกสอนหลานเขาค่ะ ໃຫ້ຮູ້ຈັກຂໍໃຫ້ແຂງໜ້າເຮົາຄະໃຫ້ມັນລີສີອອນຕອນເສົາເກົ່າໝາກເຂົາໝາກແຕງເຮົາແຕງຕາມປູ່ເຮົານນຮົາເົາສໍາີີສອອນອເກົ່ານີັບເຂົ້າມາສັ່ງເຮົາຄະລຮົາຄະຍິນດີຄຕຕະົາເມື່ອ2009ເຂົາກໍາວ່າປຸຍຊູເປີຊັນຮີໂຣຊັນຄາຍໂຫຼາຍຕັງາປາກໝາກແພງໝາກແຕງໝາກເຕົຂົາเປີດ เขาสารเขากาบเป็นหมักมงดิ้นจีลำย,ย้ยหมักเพิงหมักไผ่ไส้ไหลกูลองลองค่ะอ๋อก็เบอร์เจ๊งหนึง่งนั้นปุ่นถามเมื่อนในเข้าคาขาปิจาจ่ายแหล่ขานางหอมเข้าขาตั้งสองก้อในก่อนไล่มาหมอกลานเอสุตเจา้านั่งหื้อสุตเจ้าเขาสัมปตีลีเซออนจอนเซเก่าโทรศัพท์เขามาสั่งเฮาขาตั้งสองก้อค่ะ ยินดีค่ะเฮาคาที่เมื่อส่งันสุดเจ้าเขาอาเจะงหนังในเขา้ออปุ่นตามเมื่อไน่เฮาคาทั้งสองก็ตีย้อนปอบเมื่อก่อนค่ะไม่สูงค่ะทำไมเกษตรกร,ร,กรไทยทํทุกอย่างก็ไม่รวยดินเสื่อมเชื้อโรคและ,มะแมลงศัตรูพืชต้นพุนสูงผลผลิตต่ํา บริษัทสตาร์ซันชายเห็นความทุกข์ยากของเกษตรกรไทยที่ต้องแบกรับค่าใช้จ่ายต่างๆรวมทั้งค่าปุ๋ยเคมีที่มีราคาแพงขึ้นทุกวันจึงได้นำปุ๋ยอินทรีย์น้ำซูปเปอร์ซันฮีโร่และซันไคโตซาน๋ยนาโน,โนเทคโนโลยีจากประเทศญ,ญี่ปุ่นและผลวิจัยจากมหาวิทยายลัยเกษตรของไทยที่ช่วยเกษตรกรไทยลดต้นทุนและสามารถเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรได้60-95เปอร์เซเป็นที่ฮือฮาอย่างมากในรอบป,ปีที่ผ่านมา และวันนี้บริษัทสตาร์ซันชายยังคงเดินหน้ามุ่งหวังให้เกษตรกรไทยมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นด้วยปุ๋ยน้ำอินทรีย์ซูเปอร์ซันฮีโร่และซันไคโตซานคู่สีปลดหนี้เกษตรกรไทยจะมาช่วยพลิกชีวิตเกษตรกรไทยให้อยู่ดีกินดีมีตังค์ใช้ พราะคู่สีคือสารสกัดจากธรรมชาติแท้ปลอดสารพิษร้อเปอร์เซนปลอดภัยทั้งผู้ใช้และผู้บริโภคช่วยแก้ปัญหาเรื่องดินเสื่อมโทรมช่วยให้พืชเจริญเติบโตได้อย่างมหัศจรรย์ เพาะเลี้ยงจากจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ต่อพืชกว่า100สายพันธุ์คัดเฉพาะสารอาหารที่เป็นประโยชน์โดยตรงสําหรับพืชนํามาย่อยโมเลกุลเพื่อให้พืชสามารถนําไปใช้ได้อย่างรวดเร็วสารสกัดไคโตซานช่วยกระตุ้นให้พืชผลิตสารป้องกันตัวเองจากเชื้อโรคต่างๆและยังช่วยป้องกันตัวเองจากการกัดดูดจากแมลงศัตรูพืชต่างๆได้ซูปเปอร์ซันฮีโร่และซันไคโตซาน พร้อมแล้วที่จะช่วยให้พืชของท่านจะเริ่มเติบโตได้อย่างมหัศจรรย์ผ่านการพิสูจน์จากผู้ใช้จริงมาแล้วทั่วประเทศทนโรคทนแมลงทนแรงโตเร็วดอกใบสวยผลโตหัวใหญ่ขายได้กับพืชสวนไร่นาทุกชนิดช่วยให้ท่านลดต้นทุนค่าปุ๋ยค่ายาค่าสารเคมีช่วยเพิ่มคุณภาพและผลผล,ผลิตทางการเกษตรได้60 95 ซูเปอร์ซันฮีโร่และซันไคโตซานคู่สีปลดหนี้เกษตรกรไทยมี2ขนาดเลือกใช้ให้เหมาะสมกับสวนไร่นาของท่านขนาด5 0 0ซ c ราคาเพียงคู่ละ440บาทใช้กับนาข้าวได้มากถึง10ไร่ขนาด1 0 0 0ซซ c ราคาเพียงคู่ละ800บาทใช้กับนาข้าวได้มากถึง20ไร่ พิเศษสมัครเป็นสมาชิกวันนี้ท่านสามารถซื้อซูเปอร์ซันฮีโร่และซันไคโตซานได้ในราคาที่ถูกกว่าคุ้มกว่าสนใจติดต่อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศซูเปอร์ซันฮีโร่และซันไคโตซานคู่สีปลดหนี้เกษตรกรไทยช่วยให้เกษตรกรลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตใช้แล้วรวยสินค้ารับประกันคุณภาพใช้กับพืชผักสวนครัวเวันไม่เห็นผลยินดีคืนเงิน ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากบริษัทสตาซันชายจำกัดเพราะเราอยากให้เกษตรกรมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น